โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมโซละนะครับ ก็อยู่ใน Blox Fruits นะครับผมโอเค ก็วันนี้นะครับผมมี อ่าผมจะมาทำการ ซื้อผลปีศาจนะครับ แล้วก็ซื้อ game pass อื่นๆด้วยนะครับผมก็คือ เป็นเวลาของ เทพทู Robux Gaming นะครับผม ชื่อช่องใครวะ คงไม่มีหรอกเนาะโอเค ก็ผมจะซื้อ อ่า ผมจะซื้อ นั่นก่อนนะครับ ก็คือการหาผลปีศาจนะครับผม ก็ราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย Robux นะครับผม โอเค ก็ทำการซื้อเลยนะครับผม จัดไปนะครับผม พันเจ็ดร้อย Robux นะครับผม กดสีไฟขึ้นมาด้วย โอเค โอเค ซื้อไปแล้วนะครับ เหลือ เจ็ดพัน Robux นะครับผม โอเค ก็ทำการซื้อผลปีศาจนะครับ แบบถาวรนะครับ ผลที่ผมอยากได้นะครับ ก็คือผลโอเปโอเปนั่นเองนะครับผม โอเค เหลือ สิบห้า นาที มีผลรายขายเป็นเงินบ้างนะครับ ผลทราย อ่า ผลลาวานะครับผม ผล ผมไม่มีแล้วเนาะ แล้วก็ อันนี้นะครับ ผลโอเปโอเปนะครับผม ก็รีวิว สองพันห้าร้อย นะครับผม โอเค ก็ทำการซื้อไปนะครับผม โอเค เคผลโอเปโอเปเสร็จแล้วนะครับผม เหลือประมาณ สี่พัน ใช่ปะ โอเค สี่พัน สี่พัน นะครับ ก็ซื้อผลแสงนะครับผม โอ้ เทพทูอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ผลแสง หนึ่งพันหนึ่งร้อย Robux นะครับ เหลือ สามพันห้าร้อย นะครับผม โอเค สองผลแล้วนะครับผม ก็ผลอีกอันนึงนะครับ คือผล อ่า โมจิ โมจิ นั่นเองนะครับผม ก็ซื้อไปเลยนะครับผม เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย Robux นะครับผม โอเค ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย หรอ คงไม่มี พอที่จะซื้อพวกนี้เนาะ โอเค เท่าไหร่ ไม่พอนะครับผม ผล ไม่พอเหมือนกันนะครับผม ก็คงไม่มีผลอื่นอีกแล้วนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับผมจะสุ่ม อ่า ปีกนะครับ ผมอยากได้ อ่า ผมอยากได้ ขี้ปลาของเผ่ามนุษย์เงือกนะครับผม โอเค ก็ทำการสุ่มเลยนะครับผม ขอให้ได้นะครับผม เฮ้ย หรือเปล่า ผมได้อะไรเนี่ย เป็น อ่า เป็นมนุษย์นะครับผม โอเค ก็ถือว่าเกลือเลยทีเดียวนะครับผม โอเค ก็กดซื้อใหม่นะครับผม ก็กดซื้อไปใหม่ ได้อะไรเนี่ย สกายเปียนะครับ โอ้ ดวงซวยอะไรอย่างนี้ นะครับ ปึ๊บ ได้อะไรเนี่ย โอเคนะครับ ก็ได้คลิปปลาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำการไปลงน้ำดูนะครับผม โอเคนะครับ ก็ว่ายน้ำได้นะครับผม โอเค โอ้ย ก็ถือว่าดีเลยนะครับผม โอ้ ดีมากเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าผมต้องเลเวลตันนะครับ แล้วก็ไปอัพ อ่า ครีบฉลามนะครับผมก็ให้ อ่า เห็นคร่าวๆนะครับ ก็คือลงน้ำแล้วมันหิวเลือดด้วยใช่ปะ แล้วก็ อ่า เลือดไม่ลดนะครับผม โอเค ก็เหลือกี่ Robux เนี่ยนะครับ ถ้าเหลือก็ผมก็จะ restack ไหมนะ re ไหมนะ อ่า ยังไม่รีนะครับผม ยังไม่รีนะครับ แล้วก็ซื้ออะไรอีกนะ ผมมี game pass อ่า หาผลปีศาจแล้วนี่นะครับ ก็ถ้าผม ถ้าผมมีโอกาสนะครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์สด อ่า หาผลปีศาจให้นะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็ซื้อหมดแล้วนะครับ drop บอสนะครับผม อ่า drop บอสเหรอ drop บอส drop บอส อ่า เอาสักหน่อยก็ได้นะครับผม สักหน่อยเนาะ เหลือ สี่ร้อยแปดสิบเก้า Robux นะครับผม โอ้โคตรเทพทูเลยนะครับผม โอเค ก็จะมาดูคร่าวๆนะครับผม ก็คือ Dark Blade นะครับผม ซื้อแล้วนะครับผม หา Devil Fruit ซื้อแล้วนะครับ Mastery คูณสอง ซื้อแล้วนะครับ drop บอสนะครับ ซื้อแล้วนะ เรือซื้อแล้วนะครับ เงินคูณสอง ผมไม่จำเป็นนะครับผม โอเค ก็ซื้อหมดแล้วนะครับผม โอเค ก็ Robux เนี่ยนะครับผม ก็เหลือประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กว่านะครับ ผมก็จะเก็บไว้ อ่า แจกเซิร์ฟ vip นะครับผม โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม โอเค ก็นะครับ ก็บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็ทิ้งชื่อไว้นะครับผม ผมไม่ได้ อ่า เอาเซิร์ฟเก่านะครับ ผมไม่ได้ซื้อเซิร์ฟเก่านะครับผม โอเค ผมซื้อเซิร์ฟใหม่นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวมีคนแย่งผลปีศาจผมอ่ะ เดี๋ยวผมต้องหาผลด้วยนะครับผม โอเค ผลโมจินะครับ ผมต้องไป อ่า ฟาร์มค่า mastery นะครับผม โอเค ก็ skill แรกคืออะไร อ่า เป็นอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ โอเค ผมอยากดูผลโอเปโอเปะผมอยากได้มันมานานแล้วนะครับผม ก็เห็นคนอื่นได้กันเต็มเลยนะครับ ก็พวกหาผลปีศาจนี่ผมว่ามันหายากแน่นอนนะครับผม โอเค ก็ทำการ อ่า ไปเปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นผล ผลโอเปโอเปนะครับผมนี่นะ equip นะครับผม equip นะครับผม ผมมีผลโอเปโอเปผมผลโดนัทนะครับผมผลแสงนะครับผมก็ซื้อแค่สามผลเท่านั้นเองนะครับ โอเคผลแสงก็ ผมชอบใช้ผลแสงอะบินไปบินมาเนี่ยมันง่ายนะครับผม ไม่ดิผมจะใช้เป็นผลโอเปโอเปอะเข้าใจปะ โอเคมันเปลี่ยนให้ หรือว่าผมกดผิดวันนี้ฮะ โอเคก็ equip มานะครับผมโอเค เอ้าทำไมมันไม่ equip ให้อะ อ๋อผมต้องคลิกออกก่อนเหรอ โอเค equip นะครับ equip คลิปคลิปโอเคได้สักที โอเคก็ ต้องรีวิว skill หนึ่งนะครับผม โอ้มีสอง skill นะครับผม อ่า F นี่มันสองร้อยห้าสิบ mastery ใช่ปะมันเป็น warp หรือเปล่าอ่ะ อ่าโอเค skill หนึ่งคืออะไรนะครับผม room หรือเปล่าโอเค room นะครับโอ้โหเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับก็โอ้ โอ้ผมชอบมากเลยว่ะเอฟเฟกต์อะไรนี่อลังการมากเลยอ่ะ <laughs> โอเคนะเอ้ย เจ๋งว่ะ ถ้า อ่า mastery ตันผมว่ามันต้องแบบ ใหญ่กว่านี้นะครับผม โอเคแล้วก็ skill ที่สองคืออะไรอะครับ ผมก็ลองดูหน่อยนะครับผมโอเค skill ที่สองนะครับผม คืออะไรอ่ะ ผมต้องคลิกที่ตัวศัตรูหรือหรือเปล่ามันถึงจะใช้ได้หรือว่า ต้องเปิด room ออกมาก่อนนะครับ room นะครับผม แล้วก็ skill ที่สองนะครับ โอ้ยยะเจ๋งว่ะ โอเคโคตรเจ๋งเลยนะครับเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันรี โอ้มันเร็วมากเลยนะครับเนี่ยดูดิแป๊บเดียวก็สามารถ นั่นได้แล้วอะ ใช้ skill ได้นะครับเฮ้ยตึกหายว่ะ หรือผมตาฝาดวะ โอเคผมก็ทำการ อ่าไปนะครับแล้วก็ กดใหม่ ฟึบ อุ้ย อ๋อ แบบนี้นี่เองนะครับก็แบบว่าทำให้สิ่งกีดขวางนะครับลอย ละมั้งนะแล้วก็ทำการแบบ อืมทำให้มันหล่นลงมานะครับโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมให้ด้วยนะครับผมผมก็จะลงช่องหลักนั่นแหละนะครับผมโอเคก็ไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคก็ไม่ได้รายได้ก็ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมขอแค่มีคนติดตามแล้วก็มีคนดูนะครับแล้วก็มีคำว่า เอฟ ซี ก็พอแล้วนะครับโอเคก็บ๊ายบายนะครับผม